ไม่น่าเลย เป็นพระเนรอินทร์ องค์เดียวเนี่ยโว้วามไปฟันหน้าราชบุตรบอดดอกเดือเขาอย่างเงี้ย
ก็ฉันทนไม่ได้
ทำไม
มาดูถูกพระเจ้าพูดจาไม่มีกาลเทศะ
มันก็ถูกของท่านแต่ว่าเขาเป็นใครเรื่องมันจะเกิดจะทำยังไงล่ะใครจะรับผิดชอบ
เนนน่ะกลัวจะมีเรื่องจังเลยกลัวเรื่องมันจะ
ทำไมบุญทิ้ง
น่าเซนเนาะ
ไม่จบแค่นี้แน่
นิ่งนอนใจกันให้หมด
โอเค
ทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
เนรอินทร์รับผิดชอบนะเอาเรื่องนี้เรายุติกันไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเอาเรื่องเราฝ่าท่องมนต์กันไว้เดี๋ยวหลวงพ่อมาจะได้ไม่ว่าเราทั้ง
ใช่ ให้ท่องอะไรอีก
เอาตัวหัดซ้อมอิติปิโสไว้เดี๋ยวเพื่อไปออกงานจะไม่ได้
หัวเขาดีที่สุดแล้วใน
คอยรับนะเดี๋ยวฉันขึ้น
ใช่
พอขึ้นแล้วก็เนนลงผัดกันลงกันขึ้นอย่าขึ้นนานนะเดี๋ยวเมื่อยขา
ถ้าอย่างนั้นเราซ้อมกันเนาะพี่
ได้
เอานะ ซ้อมกันหักกิ่งโพ
แทนแมน
เอามาทำพาย
แทนแมน
เอาสิวกูหาย
แทนแมน
เอาไม่ยายเข้ามาแทน
แทนแมน
เอาหักกิ่งโพ
แทนแมน
แล้วเอามาทำพาย
แทนแมน
เอาสิวเราหาย
แทนแมน
เอาไม่ยายเข้ามาแทน
แทนแมน
เอาพอว่า พอเซ่
แทนแมน
พอเซ่
แทนแมน
หักกิ่งโพ
แทนแมน
เรามาทำพาย
แทนแมน
สิวควาย
แทนแมน
เอาไม่ยายเข้ามาแทน
แทนแมน
พอเซ่
แทนแมน
พอ ว่า
แทนแมน
พอเซ่
แทนแมน
ไม่นะล็อก
เอ้าอะไรเนี่ย
ก็บอกให้พอให้พอจะไปทั้งมาถึงไหน
ก็บอกให้
ไปเตะทำไม
แทนแมนแทนแมนก็แทนแมนแล้วไง
ก็รับอยู่อย่างเดียวไม่ดูแล้วจะมารับจะมาโยนนะ
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าอย่าทะเลาะกัน
เอา มากันยังไงเนี่ยว้ายยอมหน้าฉีกแล้ว
ระวังตัวให้ดีน้องบุญทิ้ง
เงียบไปเลย
อะไร มากันทำไมเนี่ยมาบิณฑบาตอะไร
เนนทิ้ง บอกแล้วเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆ
โอ้ยาวเหรอแค่ตี 4ก็พอเถอะนะอย่าให้ดึก
ให้ตี 2ตี 3หรือตี 5ก็แล้วแต่
อะไรอีกละโยม
วันนี้เรื่องก็ไม่จบ
จบเพอจะไปบิณฑบาต
ไม่ให้ไปทั้งนั้น
เอ้า
ที่ข้าดอกเดินมาครั้งนี้ เพื่อนำตัวเนนทิ้งขึ้นเฝ้าพระบิดาพระนารายณ์
โอ้ ไปไม่ได้เคลียร์นั่นอีกเคลียร์
ไม่ได้
โยม
ฉันไม่ให้ไป
ใช่
พี่ไม่ให้เจ้าไป
ไปไหนไม่ได้
แน่ใจหรือเปล่า
เนนไปไหนไม่ได้หรอก
เราต้องเฝ้าวัดเดี๋ยวใครมาขโมยวัดแล้วจะเอาวัดที่ไหนทำวัด
มึงก็ติดกล้องวงจรปิดสิ
จะไปไม่ไป
ฮะ
กล้องวงจรปิดก็มี
โอ้ยวัดกูยากจนติดไม่ได้
จะไปไม่ไป
เนนไม่ไป
ยังไงก็ไป
จะไปไม่ไป
เนนไม่ไป
ไม่ได้
นี่อะไร
เฮ้ยพระแสงหลบก่อนหลบก่อนเร็วนี่เราหนี
หยุดนะ นำตัวขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อพระนารายณ์
ฉันให้เกียรติ
เชิญ
บาย
น้องของพี่
บอกแล้ว
งานนี้เราทั้งสองนะคุณต้องสำเร็จแน่นอนไม่ต้องกลัว
พระเจ้าค่ะ
ใครที่มันขวัดค้างเนี่ย
เก้าหม่อม เชื่อเสด็จพี่ทุกอย่าง เชิญ
เชิญพระองค์เสด็จพี่อะ
หอเวียง
ข้าเจ้าเป็นห่วงลูกเจ้า
ใจเย็นๆไว้เถอะ
ใจเย็นในอย่างเจ้า
ยังไงเสด็จพี่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอน
เจ้าพี่ก็อู้จะดีทุกเมื่อละเจ้า
ใจเย็นๆไว้ก่อน เดี๋ยวสมณเณรบุญทิ้งมาเสด็จพี่จะตัดสินให้อย่างเป็นธรรมที่สุดเลยจ้ะหอเวียงจ๋า
ถ้าเจ้าพี่บทตัดสินข้าเจ้าจะไปเตียงใหม่ ดอกเดือเป็นจะได้ลูก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ บัดนี้ลูกฟ้าน้อยดอกเดือ นำสามเณรบุญทิ้งขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
อยู่ที่ใดกัน
พระหัตถ์ด้านซ้ายของเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูก แม่ก็นั่งรอกลัวลูกจะนำตัวมันมาบ่ได้
ข้าพเจ้าพระนารายณ์ ขอนมัสการสมณเณรด้วย สมณเณร การครั้งนี้ ฟ้าน้อยดอกเดือมาร้องทุกข์ต่อข้าพเจ้า ว่าสมณเณรบุญทิ้งนั้น ทะเลาะวิวาทกันกับฟ้าน้อยดอกเดือ ถึงขั้นลงมือลงไม้ เป็นเหตุทำให้ฟ้าน้อยดอกเดือ มีบาดแผลฉกรรจ์บนใบหน้า มันจริงหรือไม่
เป็นจะได้จะบ่จริง
พูดไปสิ
แผลก็มีให้เห็นนะเจ้า
สามเณร ไม่ได้ทำ
เสด็จแม่เสด็จพ่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าพูดปดนะ
ถ้าเมื่อสมณเณร ปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วล่ะก็ ข้าองค์พระนารายณ์ จำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อย่าหาว่าข้าลบหลู่ศาสนาเลย แต่ขอเป็นคำขอร้องจากข้าองค์พระนารายณ์ ให้สมณเณรบุญทิ้ง ลาสิกขาจากการเป็นเณรแล้วมาว่าความกันซะช้าก่อนพระนารายณ์
มาทันเวลาตลอด
หยุดก่อนช้าก่อนนะ
ใครไปตามมาเนี่ย
เอย ช้าก่อน
จะต้องกวางทุกเรื่อง
อย่าร้อนใจ เรื่องอะไร เรื่องอะไรเอ่ย เอ่ย กระทำ เรื่องอะไรกันสามเณร
มาทันเวลาตลอด เสด็จแม่
ได้จะได้ ไม่ผ่านมาทันเวลาตลอด
ไม่ มันมีเรื่องอะไร
มันก็ต้องมีเรื่องแน่ๆ
ไอ้โกสองคนคนนี้ รับรู้บ้าง
ฮับรู้ ตัดสินไอ้อย่างก็บ่ได้จากอย่าง
โนนก็ว่านี่ก็นิ่ง เป็นสิ่งไม่ดี อับอายนึกอับอายประชาชี เขามอง
ไอ้ปาน เรื่องนี้มันต้องมีคนผิดคนถูก ไอ้ปานจะมาขวางทำอย่างเจ้า มันหมดใช่เรื่องของไอ้ปาน
มันเหมาะ
ใจเย็นๆไว้ก่อนฮอเวียง
มันสมแล้วเลย เป็นหนึ่งเจ้าคนนายคน แม้แต่บรรพบุรุษ สืบต่อกันมายังเคารพบูชาพระศาสนา โดยมีองค์พระศาสดาเป็นประมุข ทุกพระวงศ์ ยังต้องกราบไหว้ชายผ้าเหลือง ไม่มีใครลบหลู่ พระศาสนา แต่นี่ ผู้เป็นบิดา จะจับลูกศึกอย่างนั้นเหรอ
ท่านพี่โกษาปาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพี่เอ่ยมานั้น ข้าพเจ้าไม่ขอคัดค้าน แต่ความจริงมันก็คือความจริง เมื่อฟ้าน้อยดอกเดือ เป็นฝ่ายร้องทุกข์กับข้าพเจ้า ว่าสามเณรบุญทิ้งทะเลาะวิวาทกับฟ้าน้อยดอกเดือ เป็นเหตุทำให้เชื้อพระวงศานุวงศ์ เลือดตกยางออก ข้าพเจ้า ก็เปรียบเสมือนตุลาการที่ต้องตัดสินความครั้งนี้ แต่สามเณรบุญทิ้ง ให้การปฏิเสธ ท่านพี่คิดว่า ข้าพเจ้าควรทำเช่นไร
พระนารายณ์ ท่านถามราชรถของท่านหรือยัง ว่าที่เข้าไปเกกมาเลเกเรในบริเวณลานวัด มันถูกต้องแล้วหรือ
นะ
ไอ้ปาน
พูดอะไรเนี่ย
ทำไม
ข้าเป็นพยานได้นะ
ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ไปถึงเจ้าขวาพระมหากษัตริย์ เที่ยวไล่ปลุกปั้ม มันอับอายไหม
ไอ้ปานเอาจะได้มาพูด
จริงที่ไหน ข้าอยากจะไปทำบุญใครบอกว่าข้าไปปลุกปั้มจริงไหมเสด็จพี่
ดอกเดือลูกของเฮา
ใช่ข้าเป็นพยานได้
บ่ได้มีนิสัยเลวชาตินั้น
แล้ว เจ้าถามลูกเจ้าหรือไม่ ว่าบาดแผลบนใบหน้า ถูกใครฟันมา
ท่านพี่โกษาปาน ถ้ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ โยนกันไป โยนกันมา ความจริงก็ย่อมไม่กระจ่างแจ้ง สู้ให้สมณเณรบุญทิ้ง ลาสิกขาบท และมาตัดสินว่าความกัน ว่าใครถูกใครผิด
ใช่
ฉะนั้นจะไม่ดีกว่าหรือยังไง
แน่จริงหรือเปล่า
หรือว่า รู้ตัวดีว่าตนทำผิด จึงคิดใช้ผ้าเหลือง ปกปิดความผิดตนเอง
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะเจ้า คนเฮาทำผิดแต่บอกกล้ารับผิด ก็บอกกล้าสึกจากเณร
ใช่เสด็จ
อาศัยผ้าเหลืองคุมความผิดตัวเอง น่าอับอาย เป็นผู้ใหญ่ก็บ่ได้อาย ออกรับแทนกันถูกเรื่อง
สมณเณรเอ้ย เจ้าเกิดมาทำไม แม้แต่ผู้เป็นพ่อ เขายังไม่รับเจ้า ชีวิตของเจ้า มันช่างอาภัพเหลือเกิน สมณเณร โยมลุงเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหม โยมลุงเป็นคนบวชเจ้า แต่ถ้าจะสึก ต้องเป็นโยมลุง เจ้าเกิดมา มันช่างอาภัพเหลือเกิน อย่าถือโทษ อย่ากอดลุงเลยนะ สมณเณร
ยอมลุง
เสียใจอย่างนักหนา
ศึกเลย
ทำผิดก็ต้องรับผิด เป็นอย่างบ่ต้องมานั่งเสียใจกันแล้วเล่า วันหนึ่งว่าตัวเองบ่ได้ทำผิด
ต้องเปลื้องผ้า กาสา
ศึกมาเถิด
ต้องหลั่งน้ำตา เตือนตัน
แล้วมาว่าความกัน
อกเอ๋ย โกสาปาน แสนสงสาร ลูกเนน
ขอเปลืองพระ กาสา รุยาด น้ำตาตื่นตัน เหมือนภาพแม่ ลูกจันทร์ ปรากฏขึ้นจน ชัดเจน เหมือนแม่มาจ้อง ร้องห้าม เหมือนแม่ มาปามร้องปัด ไม่ให้ เปลืองผ้า กาสาวพัด แต่เสียง พ่อข้าอาจพูดเค้น นี่พ่อมาเป็น พญามาร นี่พ่อมาพรานเน้นพระ ให้เปลืองกาสา พระอังสะ ก่อนแม่ท่านจะ ได้เห็น แม้สักนิด ไม่เคยนึก ว่าต้อง มาศึก จากเนน
ศึกเลย
โยมลูก
แค่ศึกจากเนรก็ต้องเสียใจกันมากกันมาย
อย่าชักช้าล่ำไร
ถ้าผิดก็ต้องรับผิด
ปฏิขังปฏิขามิ
เจ้าพี่ ถ้าอย่างนี้เจ้าพี่ก็ตัดสินได้
เสด็จพ่อ
บ่ได้มีผ้าเหลืองห่อหุ้มกาย ถ้าเจ้าอยากฟังคำตัดสินเจ้า
เชิญเลยเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ครั้งแล้วครั้งเล่านะเจ้าพี่
เอาเลย อยากจะทำอะไร ก็เอาเลย ไอ้ทิ้ง มันไม่ผิดอะไรกับปักษาพญาครุฑ เมื่อดิ้นไม่หลุด ติดบ่วงในพานเยี่ยงพวกเจ้า อยากจะทำอะไรกับมันก็เชิญ
บ่ต้องมาท้าทาย นี่เมื่อมันทำผิด ไอ้ปานจะปฏิเสธว่ามันบ่ผิด มันก็เกินคน
ท่านพี่โกษาปาน ทุกถ้อยคำทุกวาจาที่ท่านพี่เอ่ยออกมา มันช่างทิ่มแทงใจข้าพเจ้าเหลือเกิน แต่ข้าองค์พระนารายณ์ มิใช่เสาหลักปักเลน เอ็นไปแล้วก็เอ็นมา ผิดว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูก หลักฐานเห็นอยู่คาตา ว่าฟ้าน้อยดอกเดือเป็นผู้บาดเจ็บ โดยฝีมือเจ้าบุญทิ้ง ฉะนั้นแล้ว โทษทันมันมีสถานเดียว นั่นก็คือ ประหารชีวิต
โอ้ คงบ่มีภัยคัดค้านนะเจ้า
คงไม่มีแล้วนะ
จะเอาอีหยังมาคัดค้านกันอีก
อะไรท่านพี่
โกษาปาน
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นี่จะยอมกันอีก
ขอ
เป็นเสา
เหรอ
ตลอด
บ้าน
ทุกเรื่อง
เป็นเสาเมืองแห่งกรุงละโว ยอมพลีกาย ให้กับชาติบ้านเมือง เจริญมาตามทุกวันนี้ จนมาเท่าชะแล เริ่มแก่ชรา แต่มันยังรู้ อะไรถูก อะไรผิด ชีวิตคนทั้งชีวิต
ลุงจ๋า
มันมีความหมายนะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ชีวิตไอ้ทิ้งเดินอยู่บนเส้นได้ เดชะบุญ ยังมีลุงโคสาบานผู้นี้ ถึงจะเป็นไม้ซี่ขัดไม้ซุ่ม ก็ยังพอช่วยหลานตาดำๆได้
ช่วยทุกเรื่อง ขอทุกเรื่อง
ทั้งพยศ ทั้งพระเกียรติที่โกษาปานมี มันจะสำคัญอะไร พระนารายณ์ นี่คือยศถาและดอนศักดิ์ มันไม่มีความหมายอะไรกับโกษาปานแล้ว
หมายความว่าเช่นไร
ชีวิตไอ้ทิ้ง มันยังมีคุณค่าต่อกรุงละโว สืบต่อไปเบื้องหน้า ลูกบ้านหาสองแฝ มันยังมีน้ำใจสัตย์ซื่อ รู้บุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ทั้งพยศทั้งพระเกียรติของโกษาปาน ขอคืนกับ องค์พระนารายณ์ ขอเป็นโกษาปานคนธรรมดา ท้ายชีวิตไอ้บุญทิ้ง
ท่านพี่
เจ้าไอ้ปาน ถ้าเจ้าไม่ยอม
เสด็จพี่
เจ้าเป้
ทำยังไง
ชีวิตไผ่ก็ชีวิตมัน จะแลกกันบ่ได้
หอเวียง
แล้วรอยแผลบนหน้าของลูกข้าเจ้า
เสด็จพ่อ
ไผ่จะเป็นคนแก้
ฟังเสด็จพี่ไว้ให้ดี กรุงละโว เจริญรุ่งเรืองมาได้ทุกวันนี้
ไอ้อย่างเจ้า
ด้วยพี่คนโต นั่นก็คือโกษาป่า โกษาเหล็ก โกษาธิบดี ไว้วางพระทัยให้ข้าองค์พระนารายณ์ เถลิงราชเป็นกษัตริย์ เมื่อเสด็จพี่ ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเช่นนี้ ข้าพเจ้า ก็ไม่อาจจะขัดพระทัยได้อีก แต่ทว่า ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
เจ้าพี่
ข้าจะขอเนรเทศไอ้บุญทิ้ง ออกจากกรุงระโว ข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่ มีดหนึ่งเล่มเข็มหนึ่งอันห้ามติดตัว เงินสตางค์แดงเดียวห้ามมีติดตัว ไอ้อีตนใดหลังคาเรือนใด ให้ความช่วยเหลือมัน กูจะกุดหัวมันทุกคน
ว้าว
นี่
พอสิ้นเสียง คำสั่ง น้ำตาลูกหลัง ลินไหล โท เอ๋ยพระนารายณ์ พ่อทำน้ำตา ลูกหล่น ไม่ให้เยี่ยม ตัดญาติ
ไปเถอะลูกเอ้ย
ใครเราจะขัด พระไทย
ไปอาศัยที่อื่นอยู่ก็ได้ลูกเอ้ย
ใครเราจะขัด พระไทย ถ้าใครอาสา ให้ที่อาศัย มันเหมือนความตายเริ่มต้น เหมือนนกขมิ้น เหลืองอ่อน คำนี้จะนอน รังไหน
ทิ้งโชคดีนะทิ้ง
ต้องหัวเพีย บินบ่าย ไปตามสายลมบน
ลุงช่วยเองได้เท่านี้เองลูก
ครั้นจะไปนอน กลางทุ่ง ก็ไม่มีมุงจะกลาง จะนอนถนน หนทาง ก็หนาวน้ำค้างเรือทน ครั้นจะไปนอน โรงแรม
โชคดีนะหลาน
ทิ้งก็ไม่มีค่ารถ ครั้นจะไปนอน ในโบสถ์ ก็กลัวสมภาร ท่านจะบ่น
ท่านก็สาพานนึกสงสาร
ลุงจ๋า
ขอกอดหลาน ลูบหลัง ไอ้บุญทิ้ง หาช่องทาง ถึงจะทุกข์ เจ้าทนนะลูก ถ้าอยู่ไม่ได้ พ่อเขาโกรธ อ่ะ ให้เจ้าไปอาศัยรถเขาอยู่
จริงเลยจ้าลุง
ไปขอซอ เถิดไอ้หนู เขาเมตตาคนจน ไปเถอะลูก
ที่ตึกรถ ห้องไหนว่างๆ ให้ทิ้ง ไปค้าง ด้วยคน
ลุงช่วยเจ้าได้แค่นี้นะหลานเอ้ย ขอให้เจ้าโชคดี ไปตายเอาดาบหน้าเถอะลูกเอ้ย ลุงช่วยเจ้าได้เท่านี้นะทิ้ง